นใครที่อยากจะแต่งตึงสวยงามตลอดเวลาอย่างสาวเกาหลีหน้าวาวกระจ่างใส ดูฟังคลิปนี้ค่ะ แล้วคุณจะได้รู้ว่าสินค้าของ TSW ใช้ดีมากๆค่ะ เรายินดีคืนเงินถ้าสินค้าตัวนี้ใช้แล้วไม่ดีจริงค่ะ จูอึนค่ะ
นี้นะคะ จูอึนซินเดอเรลล่าไทม์ตัวนี้เจ๋งมาก ตัวนี้เจ๋งมากคุณเพอเล่าให้ฟังนะ เดี๋ยวอ่านให้ฟังก่อนว่าสรรพคุณของเขาเนี่ยคืออะไร แล้วเดี๋ยวเพอ เคลียร์แล้วเพอจะเล่าให้ฟัง ฉีกกฎของเวลายับยั้งการขนส่งเมลานินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยสารสกัดจากต้นไทม์ป่าที่ทำให้การซ่อมแซมผิว ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงตีสอง ตามหลักนาฬิกาชีวิต แต่ยังขยายช่วงเวลาการซ่อมแซมผิวยาวนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลดการเกิดสีผิวหมองคล้ำ เผยผิวกระจ่างใสคงที่ภายใน สอง สัปดาห์ ลดรูขุมขนกว้างภายใน สี่ สัปดาห์ ลดใต้ตาดำใน สี่ สัปดาห์ คนผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ อ่ะ มาพอจะเล่าเรื่องตัวนี้ให้ฟัง ตัวจูอึนซินเดอเรลล่าครีม เดี๋ยวพอจะแกะกล่องให้ดูกันนะทุกคนนะ หน้าตาของเขานะคะ ข้างในนะ พอเราแกะกล่องออกมาปุ๊บเนี่ยนะคะ ในกล่องเนี่ยนะเขาจะเป็นกระปุกแบบนี้ นะคะ ปริมาณ สามสิบ กรัมทุกคน กระปุกแบบนี้นะคะ เป็นกระปุกสุญญากาศนะ เวลาใช้ก็คือปั๊มครีมขึ้นมา ตัวนี้นะมีความเจ๋งยังไง ตัวนี้มีความเจ๋งยังไง อย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้เลยก็คือโดยปกติแล้วอะค่ะ ในเขาเรียกว่า เวลาที่เราช่วงเวลากลางคืนของเราเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยผิวของเราเนี่ยจะเกิดการซ่อมแซมนะ จะเกิดการซ่อมแซม โดยตรงกับผิวของเราเลยเนี่ย อยู่ที่ช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนถึงตีสอง คุณสังเกตไหมว่าทำไม ทำไมคนที่นอนดึกนอนน้อย หรือนอนเกินช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงตีสองไปเนี่ย หรือตอนเที่ยงคืนถึงตีสองเนี่ยคุณยังนอนไม่หลับเนี่ยนะคะทำไมวันเนี้ยตื่นเช้ามาเนี่ยหน้าถึงโทรมหน้าถึงดูดำคล้ำทำไมหน้าถึงรูขุมขนกว้างเพราะอะไร เพราะว่านี่เลยค่ะ หลักการของการซ่อมแซมผิวนะ ก็คือเขาจะซ่อมแซมผิวกันอยู่ในช่วงเวลาเพียงแค่เที่ยงคืนถึงตีสองเท่านั้น ทันไหมทุกคน ถ้าคุณนอนไม่ทันเวลานี้คือคุณพลาดโอกาสสำคัญในการซ่อมแซมเซลล์ผิวของคุณละ รวมทั้งในช่วงเวลาเที่ยงเที่ยงคืนถึงตีสองเนี่ยค่ะนะ มันจะมีเหมือนเพออธิบายให้ฟังง่ายๆนะ เหมือนเหมือนหน้าของเราเนี่ยนะ เที่ยงคืนถึงตีสองเนี่ย เขาจะมีการ ปกติเนี่ยนะ เที่ยงคืนถึงตีสองเนี่ยเขาจะมีเหมือนเป็นเหมือนเป็นโปลิสจับขโมย เป็นตำรวจทุกคน เป็นตำรวจที่อยู่ในผิวหน้าของเรานะ เขาจะวิ่งออกมาทุกคน เขาจะวิ่งออกมาแล้วก็สมมติว่าโจรของเราเนี่ยนะขโมยหรือโจรของเราเนี่ยก็คือตัวเม็ดสีเมลานิน เม็ดสีเมลานินเนี่ยนะคะ ก่อให้เกิดนะ เกิดอะไรขึ้น ฝ้ากระจุดด่างดำเกิดขึ้นบนผิวหน้าของเรานะ เห็นไหมพอเที่ยงคือพอพอพอขโมยเนี่ยนะ พวกขโมยพวกโจรเนี่ยนะ เม็ดสีเมลานินเนี่ยนะที่ทำให้หน้าเราเกิดฝ้าเนี่ยเขาก็จะออกมากันแล้วทุกคน พอออกมาปุ๊บเนี่ยนะคะ ในช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงตีสองนั่นแหละ ที่ตำรวจของเราจะออกมาทำงานนะตำรวจของเราจะวิ่งออกมาทำงานนะ ออกมาจับขโมยนะ จับเม็ดสีเมลานินนะคะ บอกหยุดเบรกจับเข้าคุกนะคะ เพื่อให้ผิวหน้าของเราเนี่ย ไม่เกิดฝ้ากระจุดด่างดำขึ้น โอเคไหมคะ สังเกตทำไมคนนอนดึกคนนอนเกินช่วงเวลาเนี่ยทำไมฝ้ากระเกิดง่ายขึ้น ถ้าเกิดยิ่งนอนดึกนะฝ้ากระยิ่งเกิดง่ายขึ้น แต่วันนี้เนี่ยนะปกโดยปกติเนี่ยผิวของเราทำงานแบบนี้ค่ะ คือเที่ยงคืนถึงตีสองเนี่ยนะจะเป็นช่วงซ่อมแซมแล้วก็ police จับขโมยจับเม็ดสีเมลานินของเราเนี่ยก็จะออกมาจับขโมยกัน แต่ ตัวนี้เนี่ยนะคะตัวจูอึนเนี่ยเขาไปฉีกกฎ ไปฉีกกฎว่าเฮ้ย วันนี้เนี่ยคุณไม่ต้องซ่อมแซมเซลล์ผิวแค่ช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงตีสองเท่านั้น แต่เขาไปปลดล็อกนะคะปลดล็อกหน้าของเรานะคะ ให้ซ่อมแซมดูแลเซลล์ผิวของตัวเองและ police จับจับขโมยเนี่ยจับจับดักจับเม็ดสีเมลานินเนี่ยออกมาทำงานเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทันไหมซึ่งปกติเนี่ยเรามีเวลาในการซ่อมแซมเซลล์ผิวเนี่ยแค่เที่ยงคืนถึงตีสองคือกี่ชั่วโมงเนี่ยนะเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองมีเวลาแค่สองชั่วโมงในการซ่อมแซม แต่ตัวนี้เนี่ยจูอึนนะคะเขาฉีกกฎก็คือหมายความว่าพอทาไปปุ๊บเนี่ยนะเขาทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยนะเกิดการซ่อมแซม แล้วก็ดูแลตัวเองแล้วก็ส่ง police จับขโมยเนี่ยออกมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องซ่อมแซมเพียงแค่ สอง ชั่วโมงต่อวัน เคลียร์ไหมอันนี้คือจูอึน Cinderella Time ทำไมถึงใช้คำว่า Cinderella Time เพราะอะไร เพราะว่า Cinderella Time คือเที่ยงคืนใช่ไหมทุกคน เที่ยงคืนเนี่ยนะซินเดอเรลล่าต้องกลับแล้ว แต่ว่า อันนี้เนี่ยซินเดอเรลล่าไม่ต้องกลับทุกคนซินเดอเรลล่าอยู่กับเราทั้งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เออเลิศไหมทุกคน ใครว่าเลิศพิมพ์เลิศให้หน่อย ใครว่าเลิศพิมพ์เลิศให้หน่อย เดี๋ยวคุณพอจะแกะให้ดู นะ แล้วที่คุณพอบอกว่า เออเขาสามารถที่จะเขาเรียกว่าลด การเกิดสีผิวหมองคล้ำ เผยผิวกระจ่างใสคงที่ภายใน สอง สัปดาห์เนี่ย อันนี้คือมีผลเขาเรียกว่ามีผล test เรียบร้อยแล้วนะ ก็คือใช้ สอง สัปดาห์เนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าผิวของคุณเนี่ยแลดูกระจ่างใสขึ้น ลดรูขุมขนภายใน สี่ สัปดาห์ ลดใต้ตาดำคล้ำภายใน สี่ สัปดาห์นะคะ อันนี้คือมีผลที่พูดออกมาเนี่ยมีผล test เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้คือสำหรับคนที่เหมือนกับ เป็นอาสาสมัครหลายๆคนเนี่ยมาลองนะคะ ก็คือเกิดผลตามแบบนี้นะ แต่ยังไงก็ตามบางคนเนี่ยผิวหน้าเนี่ยรับสารอาหารได้ดีนะคะ รับสารอาหารได้ดีเนี่ย เวลาที่เราใช้เนี่ยนะก็เห็นผลได้เร็วมากขึ้นไปกว่าเดิมอีกนะ ทุกคนที่ใช้ต่างบอกว่าประทับใจไปตามๆกัน ทีนี้บางคนบอกว่าเฮ้ยฉันฝ้ากระขึ้นแล้วเนี่ยนะฝ้ากระฉันขึ้นไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าอยากจะแบบได้สูตร double เลยทำไงดีอยากให้มันแบบทรงประสิทธิภาพแล้วก็เห็นผลเร็วๆมากขึ้น ถ้าคุณมีงบจัดนี่เลย Love Skin เซรั่ม Love Skin สิบสอง เอ็กซ์ แล้วก็ตามด้วยนี่เลยจูเอินจูจูอึน Cinderella Time โอเคไหมคะสองตัวเลยทา Love Skin ปุ๊บ ตามด้วยจูอึน Cinderella Time โอเคไหมนี่เลย เอาแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวคุณให้ดูเนื้อสำหรับตัวตัวจูอึนนะทุกคนนะ นี่นะคะ ขวด packaging จะเป็นแบบนี้นะ แล้วพอเรากดแบบนี้ปั๊มขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะ อันนี้เป็นขวดใหม่เลยนะ อาจจะปั๊มนิดนึงโอเคอ่ะก็จะมีเนื้อครีมขึ้นมาแบบนี้ อันนี้เราไม่ได้ผสมสีนะทุกคนนะ อันนี้เป็นสีสารสกัดธรรมชาติเลย โอเคไหมคะ นี่ก็จะมีเนื้อครีมขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บเราก็ปาดนะคะ อ่า เวลาที่เป็นกระปุกครีมแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะ เราก็จะไม่สกปรกนะ เวลาเราเอานิ้วเนื้ออะไรควักลงไปนะคะ นี่นะเราก็ปาดมาปุ๊บเนี่ยนะ เราก็สามารถที่จะทาผิวของเราได้เลย โอเคไหมลงทับ ลงทับกับ Love Skin ได้เลยนะ อ่า เห็นไหมคะ เห็นลักษณะเนื้อเขาไหม จะเป็นแบบนี้ นะคะ เนื้อไม่หนักนะทุกคนเนื้อเบาๆนะคะ คนผิวแพ้ง่ายนะ สามารถที่จะใช้ได้ โอเคไหม อ่ะ นี่ นะเนื้อเขาจะเป็นแบบนี้ทุกคน อืม กลิ่นก็จะเป็นแบบกลิ่นแบบหอมแพงๆ หอมบางๆ ทุกคน อ่า อืม กลิ่นหอมบางๆ หอมแพงๆ ทุกคน ใช้แล้วชอบใช้แล้วประทับใจแน่นอน อ่ะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้ อ่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะ เลิศ อ่า ใครเคลียร์พิมพ์คำว่าเคลียร์ให้หน่อย ใครว่าโอ้โหดีมากเลยตัวนี้เนี่ย อ่ะ พิมพ์ว่าเลิศเลิศเลิศอ่า พิมพ์ว่าเลิศเลิศเลิศมา นี่นะ จูอึนซินเนอร์ไทม์ค่ะ ปริมาณ สามสิบ กรัมต่อหนึ่งกระปุกนะคะ อ่ะ ไป
เป็นอย่างไรบ้างคะ นี่คือคำยืนยันคำพูดของเจ้าของบริษัทเป็นเจ้าของโรงงาน ซึ่งโรงงานของเราได้รับรางวัลดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะ World Class Award ปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งบอกเลยค่ะว่าสินค้าเราดีมากๆ พี่วีค่ะเป็นหุ้นส่วนในประเทศออสเตรเลีย มีสาขาอยู่ต่างประเทศเยอะมากและก็ยินดีต้อนรับที่คนจะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนหรือตัวแทนจำหน่ายกับเราค่ะ ยินดีต้อนรับและก็ให้คำแนะนำเพิ่มเติม